หนูหิน
หน้ามาแทนยากกว่าหน้ามาปลอม
เจ๊ว่าผ่านหนามากันเลย น่ะ สุดยอดเลยเธอ
ไปนั่งข้างๆหน่อยค่ะเจ๊
ฮะ
ข้างๆกันหน่อยค่ะ
ไปแม่คู่น่ะ
บรรยากาศนะครับ สวนสีฮะ
ต่อไปก็เป็นการทาแป้งนะคะ
เมคอัพโดย
บาทแรกใส่ไว้ตั้ม
ช่างแต่งหน้าของซุปตานะครับ
บาทแรกใส่บุ๊บเลย โอ้ยสมบทบาทอีก
พยายามมันตีกำลังกระทั่งทูบ
ช่องไหนบ่ทันเมื่อกี้
บ่ทัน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  replay บ่ replay
บ่เป็นหยังมันเป็น
ทาแป้งทาแป้งทาแป้ง
replay replay replay
ไม่ค่ะเอาใหม่ replay ค่ะทาแป้งเนาะขั้นตอนการทาแป้งเนาะ
ตีแล้วเทียม
งานแขนไกลๆมาที่แป้ง
ไอ้บวงเจ้าก็หัวกากโมเลยเยอะนี่ ซื้อบัตรเขายักบาท
ทาแป้งเด้อ
ค่ะ
replay replay ใครไม่ทัน
ต้องใจอยู่นะ
เดี๋ยวเสียยึก โอ้ยสมบทบาทเลย โอ้ยจากเศร้าเหรียญลอยเข้าไป
บ่แม่นเขาเพิ่นใส่ซองให้กัน
เป็นใจจ้าขอบคุณหลายครับ
เอาละเราปวดหลัง
เจ็บแล้วมันเป็นแต่ญาติบ่ละ
ทาแป้ง
คือจิตใจกูมั้ง
ไปไกลๆเลยเจ้า
ยังเหยียกหัวกับปานนั้น
โอ้ไม่ปองขุมกมูด้วยงานนี่
หัวเสียบหัวเสียบหัวนัว
สายหยุ่มดีบ่เนี่ย
แม่นเนียวหยอดเหรอ
เราใส่ถุงมาน้ำเหรอ
โอ้ยคือเมื่อยเลยวะ
จางเศร้าเดี๋ยวใส่ซองอีก
เอาตัวแป้งเบาไปมันสั่น
อันนี้เราพื้นไปหน่อยนึง
เอาถอพี่น้อง
ป้า
เอาลงเดี๋ยวลงลิฟต์ เดี๋ยวลง
เดี๋ยวลง
บรรยากาศระวังร้อนนะครับเนี่ย
เดี๋ยวส่งต่อจาก
แล้วกันเมคอัพก่อนตอนนี้
หนามาแต่มันยาวกว่า
เออเออนั่นละ
ห้องเพื่อนมาเนี่ย
จะได้เขาเนื้อเขาหลังเขารสชาติ
ปัดแก้มแดงน้ำเนี่ย
เออ
แต่งหน้าพันล้าน
เนียนแป้งเนียน
อย่าแป้งโดนไหลเหงื่อออกแป้งสิไหล
ที่ยานสร้างเลยเนาะ
อย่าอยากสร้าง
เหงื่อออกมาสิเยิ่มเลย
ที่ยานสร้างเลยเนาะวันนี้เนาะแล้วมันแต่งดูมันแต่งดู ทั้งหัวทั้งไห่ทั้งหัวทั้งไห่ทั้งหัว ไม่ดีลง
เออเจวุฒ
เขาว่าเขาบอกว่าทาปากต้องทาปากให้มันเลยปากมาให้มันเบลอ
เออ
ได้เหมือนไอ้ญี่ปุ่น
เออ
จะได้เหมือนคนญี่ปุ่น
ปากคนญี่ปุ่นเขาทาแบบเบลอๆออก
ข้างล่างเฮ็ดที่
เอาหน่อยเนี่ย
เอาหน่อยคือคนญี่ปุ่น
คนญี่ปุ่น
เฮ็ดที่ญี่ปุ่น
อ๋อจุ่มหน่อยๆมา
ข้างล่างน้อยๆจุบุ
ทำไรแล้วยังขีดแต่ง
ปากละบานบ่หรือไง โอ้ยหัวเลยเหรอ
แม่ปวงเนี่ยเขาน้ำมึงเอาเลยเด้อ เออ ระวังในเป่าน้ำเด้อเนี่ยนะ ระวังในเป่าน้ำเด้อน่ะ
เสียงดังดิเขาหาย
เนี่ยมันเหี่ยวหยอดเด้อ
ว่าเราไม่เห็นต่ออยู่แถว
ยัง ยัง ยังนี่
เขาบอกว่าทาปากให้ทาให้มันฉ่ำ
เออต้องทำ
บัวได้อยู่นะ
มวนมวนครับมือนี้
ๆถ้าบะมีบานนะนะคะก็ใส่
นี่แหละตัวตึง
ลูกเดียวของหญิงหรือเปล่าเนี่ย
ลูกเดียวกันลูกเดียวกัน คู่แฝดด้วยน่ะ
มั่นใจแล้วใช่ไหม
นี่แหละตัวตึงตึง ตึงโดนลายจนย่นจนชนไปแล้ว
แต่งให้ได้คือเด้อฟ้าแฝด
บางที่นิ่งเดียวอ่ะ เอาปากไว้อีกต่อ
อันนี้เป็นลิปกอนกอนซีน่า
เออเออ ไปแล้ว
เอา มัวไหล
เอาหนังมาเป่าแม่เนี่ย
ก็จะเป่าแม่มาเป่าเลยครับ รอตอนนี้รออยู่
อืม
เมื่อย
ที่ล่างบอกไปเลย
คือบน
อ๋อ แก้มจะอองตอง
แล้วแก้มอองตอง
เออเอ้ยยังไง
เป่า
เออเดี๋ยวเป่าน้ำแล้ววันนี้เอา
ถ้าไม่แค่แปลงสำนีเนาะ
อ๋ออันนี้มันถูกส่งไปเนี่ยโอเค
นี่ตาดิตาจืดไปนะเนี่ย
เออตาจืดไปถ้าตา
ต้องทาตาต้องทาเปลือก
เดี๋ยวรอสมเจออฟอีกนะครับ เจวุฒเอาไว้สมีซะก่อน
ก่อนก็คือยากแต่
ไม่ใช่ลูกนี้นะลูกนี้
ลูกนี้ลูกนี้ นี่นะคนที่สองด้านหน้า
โอ้ยเนาะ
ประมาณนี้ก็มาเอิ่นไปตอนนี้เขาช้าอีด้วยครับผม
ไม่ต้องล่าง
ไม่ต้องล่างแล้ว
ที่ล่างยังก็แต่งเอา
เขาช้าอีนะ
นี่นะครับ
ได้เรื่อยๆเพลงแล้วว่าเฮ็ดเอ็มวีไปเลย
แป้งลงบางไปยังเห็นหัวสิวอยู่
ไม่สวยแล้ว ถ้าตาซื้อก็สวย
อันนี้เจออฟนะครับ
แม่ป่าผู้เบาผู้เบาเจ้าสาว เร็วเด้อ
ปวดแล้วกระพริบตาหน่อยนะ นี่ มันมีขนตา
อย่างหัวเลย
ปากนิ้วมากเลย
อย่า
พี่เจ้าอย่างล่างออกเนาะอีเนาะ
มันล่างบ่ออก
พูดแล้วมีการสะบัดพูดแล้ว
โอ้ยแม่บ้านอยู่เสร็จเนาะ
นี่
สัมภาษณ์นะครับรู้สึกจังไงครับบ่บ้านเฮ็ดแบบนี้นะครับ
โอ้เป็นหยังปล่อยมือนึง
เพื่อนสาวจะได้เพื่อนสาว
เออ
เพื่อนสาวมาอยู่นะ
เอ้ยจะว่าจังไดนี่จะว่าจังไดแน่นี่
นี่แหละตัวตนนะ
นี่ตัวตน
นี่แท้จริง
ไม่ได้เอาสวยเลย
โอ้
มาสวย
ตัวตน
มาพร้อมกัน
จะมวนไปไหน
ตายว่าได้ทายน้ำมัน
ไปไหน
คักขนาด
เอา
โอ้
เข้าไปก็มา
คิดทอดไปเห็นงาน <laughs> ลากบ่ออกเลยคิดทอดตอนไปเห็นงานอยู่บ่เนี่ย
พี่กี่ยังมาทีหลังยังไงอยู่บังหันนะ
บ่แม่ลิฟต์นี่มันล่างยากเลยอะ
หรือว่า
โอ้ยจะไปหลายคนเถอะ
บ่ใส่กันตัดสินใจว่าบ่ไปเลยมื้ออื่นมันวะลากบ่ออกก็บ่ไปเลย
เดี๋ยวไปสุดนี่แหละ
อันนี้ปัดแก้มหรือเมียตบ
มึงทานางมึง
เดี๋ยว
มึงทานางเงินไหม
เดี๋ยวไปหอดไปเห็นง่ามือก็จะบอกโอ้ยถึงเนี่ยตีคุ้มตาไม่แท้แล้วว่ะ
โอ้ยคักหลาย
เนี่ยตีคุ้มตาไม่แท้มันต่ำมากอยู่คุณดา
นี่แหละแต่งหญิงอยู่ประมาณนี้
เอายังสั่นเปียก
กูแฝดอุ้งยิงเนี่ย
เป็นทรงนั่นบัดนี้
นั่น
อันยะ
เดี๋ยวมีการ react อีก
เออเอา
เป็นยังไง
จับจะเป็น react อย่าง
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่ว่ะ
รับดิ
จะเป็น react หนูเป็นอย่าง
ลงเอง
เออ
เซฟหล
โอ้
มันขึ้นฟ้าจัดมันขึ้นฟ้าจัด
ฮะทาลิปนี่ทาลิป
ไปแต่งเงินพ่อปองน้ำเนี่ย บายครับพี่น้อง
การ
เอาไว้โอกาสหน้าเด้อครับเด้อ
อุ๋งอิงก็มาใน
ตัวนี้แม่มองหน้ามองล่างไหนเสร็จ
ใครจะเข้าใจว่าที่เข้าใจเป็นอีหลาอีหลีเนี่ยเพราะผมสั่น
เออไอ้กินตัวแป้งให้ฉ่ำกว่านี้หน่อย
อ่านว่ามี
ยุ่งกันโอ้
ลูกสาวนี่แล้วหัวบ่ขึ้นแทนแล้วแบบ
ที่บนเห็นได้พี่จีแต่งหน้าแบบในนอกเต็นท์เนาะ
เออ
อันนี้ช่างจีมาแต่งนอกเต็นท์
เออหาดูยากกันเนี่ย
สดเลยสดๆเลย
เมคอัพสดๆ
ใหม่นะครับหนึ่งท่านครับรู้คือหลายเดี๋ยวหลายแห่งหนึ่งท่าน
ทารีบข้างเดียวพอ